นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นวิชาการขึ้นมาในจักหน่อยเด้อนะครับ พี่น้องเฮาอดฟังเอานะครับ นาที 2 นาทีหนึ่งดอกเนาะ ผมจะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับดินนะครับ สภาพพื้นดินแต่ละที่นี่บ่คือกันเด้ แต่ละหม่องแต่ละที่นะครับ ดินภาคอีสานเป็นแบบหนึ่งครับ ดินแต่ละจังหวัดบ่คือกัน ผมบอกไว้เลย ดินภาคกลางเป็นแบบหนึ่งอีกนะ บางครั้งนะครับ การที่เฮาสิปลูก บ่ว่าสิเป็นผลหมากรากไม้ต่างๆนะครับ ที่เฮาสิปลูกลงไปในดิน เฮาจำเป็นบ่นะครับ เฮาต้องปรุงดินก่อนนะครับ จำเป็นครับ นะครับ หลายคนเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิรอดนะครับ หนึ่งละครับ เฮาต้องปรุงดินก่อน อันดับแรกเฮาก็ไถพรวนดินขึ้นมาตากแดดไว้ครับ ประมาณจัก 1 อาทิตย์เด้อพี่น้อง ตากแดด 1 อาทิตย์เรียบร้อยปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ เฮาไปหาปูนขาวมาโรยนะ เพื่อที่จะกำจัดพวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นกรดอยู่ในดินเฮานี่แหละ ดินภาคอีสานของเฮานะครับ ส่วนมากจะเป็นกรดนะ กรดแก้ด้วยอะไรครับ แก้ด้วยด่าง ด่างเอามาแต่ไสนะครับ ปูนขาวนะครับ ก็เป็นด่าง แล้วก็ขี้เถ้าเฮานี่ครับ ถ้าหากบ่มีปูนขาวก็เป็นด่างคือกันนะครับ เอามาโรยโรยโรยเลยนะครับ ตากแดดไว้ประมาณจัก 1 อาทิตย์ หลังจากนั้นเฮาค่อยปลูกนะครับ ปลูกของหยังลงไปก็ได้บัดนี้ หลังจากเฮาปรุงดินเป็นที่เรียบร้อย ก็ยังบ่เสร็จสิ้นครับ วิธีการกระบวนการของการปรุงดินเฮา เฮาสิฮู้จั่งใดว่าดินเฮาดีนะครับ มีค่าที่เท่าไหร่ เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องตรวจดินเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เอาพืชเฮานี่ล่ะ พืชของเราหยั่งลงไปเลยนะครับ เฮาสิเอาพืชอิหยังปลูกลงไป เฮาก็ไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งว่ามันสิขาดธาตุอิหยังต่างๆนะครับ ตั้งแต่ใบ ตั้งแต่ฮาก ตั้งแต่พี้ล่ะนะ ถ้าหากเว้าหลายไปจะ โอ้ เจ้าคือฮู้หลายแท้ เพิ่นสิว่าเนาะ เอาแบบคร่าวๆนะครับพี่น้อง เอาแบบกินง่ายปลูกง่ายบ้านเฮานี่ล่ะนะ สมควรแบบใดเฮาก็ปลูกไปโลด เพราะว่าดินบ้านเฮานี่ผมบอกเลย ถ้าเป็นดินป่าเบิกใหม่นี่แฮงง่ายครับ บ่ต้องใส่หยังเลยเนาะ เพราะว่าเป็นดินอุดมสมบูรณ์ มีอินทรีย์วัตถุอยู่ในหั้น ใบไม้ลงมาทับถมนะครับ เกิดเป็นอินทรีย์วัตถุ มีขี้กระเดือนขึ้นมานะครับ ชอนไชขึ้นมา ตัวนั้นแหละดีที่สุดนะ ปลูกไปเลยครับ ได้กินแท้แน่นอนนะ หลายคนเพิ่นถามมาว่าอีสานบ้านเรานั้นปลูกทุเรียนได้ไหม โอ้ย ผมไปเบิ่งแล้วครับ หลายจังหวัดครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งศรีสะเกษ บุรีรัมย์ อุดรธานี เมืองเลยจั่งซี้ แม้แต่บึงกาฬ บึงโขงหลงจั่งซี้ครับ เพิ่นปลูกแซวซ่าแล้วครับ สกลนครเฮาอยู่อำเภอภูพานครับ ไปเบิ่งนะ ผมก็ได้ไปเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับดินคือกัน เพิ่นก็บอกมาเลยนะครับ ต้องปรุงดินก่อนเด้อ ลาวว่า นะครับ พ่อใหญ่ศักดิ์เจ้าของทุเรียนอำเภอภูพานนะ ลาวบอกมาเลยนะครับ ให้ปรุงดินซะก่อน ก่อนที่จะปลูก บ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มแปดตำลงไปอย่างเดียวครับ เสร็จบักกองดองครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือน้ำเด้อพี่น้อง ไม่ว่าเป็นชีวิตพืช คน สัตว์ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ครับ ต้องการน้ำทั้งสิ้นนะ แต่ละเฮาต้องเรียนรู้นะครับ ว่าพืชแต่ละชนิดต้องการน้ำเวลาไหน สิใส่น้ำให้เพิ่นหลายหรือหน่อยนะครับ นะ ทุเรียนเฮานี่ก็ ผมก็บ่ทันได้ช่ำชองเท่าไหร่นะครับ เพิ่งจะทดลองปลูกนะ ก็ถามครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่า ถ้าเราจะใช้ต้นกล้าต้นพันธุ์นี้จะเอาประมาณความใหญ่ความสูงเท่าไหร่นะครับ เพิ่นว่าเอาประมาณจัก 80 เซน 70 เซน 50 เซน 60 เซน ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากมัน หรือไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ถ้าหากสูงไปใหญ่กว่าหั้นนะครับ ฮากมันสิหลาย ฮากมันสิขดนะ การเจริญเติบโตมันสิยากเพิ่นว่านะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องพึ่งพาอาศัยนะครับ ความรู้ต่างๆ เรียนบ่มีสายดอกครับพี่น้องครับ ศึกษาไปนำคือกันกับเฮาเฮ็ดคลิปเรียวนี่แหละ อันดับแรกเฮาต้องศึกษากฎกติกาเพิ่นพร้อมนะครับ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใด เอาสู้ๆ ต่อไปนะครับ สิเว้าเรื่องวิชาการหลายพี่น้องสิบ่ฟังครับ เอาส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องนะ ถ้ารู้ว่ามันดีปลูกไปเลยครับ สิ่งไหนที่มันดี สิ่งใดที่บ่ดีบ่ต้องปลูก คือความรู้เฮานี่แหละ แนวใดมันดีเฮาก็เรียนไป แนวไหนบ่ดีเฮาก็บ่ต้องเรียน แม่นบ่ครับ สู้ๆ เนาะ